ตามล่าหาหอยมันจะมีไหม ทำไมน้ำมันลึกจัง เกียร์สาม นี่ไม่ใช่หอยนะหาแป๊บเดียวตัวใหญ่ด้วย
เปลือกข้างนอกตัวใหญ่แต่ข้างในตัวเล็กนะจะบอกไว้ก่อน
แป๊บเดียวก็ได้กลับบ้านนะ
ไปทุ่งนาก่อน
ไม่ไปหรอกได้แล้วก็กลับเลย
ก็เผื่อมันได้น้อยไงกินไม่อิ่ม
ได้น้อยเต็มเลย
ไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งได้ไหม ฮะ มันมีรูน้ำอยู่อะรูน้ำอาจจะ
ถ่ายไม่ดูน้ำหน่อย
ฮะ
ไอ้ถ่ายนี่กันนี่ เห็นพ่อไหมนะ
เห็น
เออเนี่ย
หนูว่าตรงหอยมันน่าจะลงไปตรงรู
หอยตัวเบลอเลย
หนูว่าหอยมันจะลงไปตามรูน้ำแล้วก็ไปฝั่งนั้นอะ
หอยจมหมดแล้วนี่ว่าแต่ เออถ่าย นี่มายืนตรงนี้นี่ถ่ายมานี่
ว้ายเสียวตกจัง
เสียวสิ แต่หอยเยอะ
เสียวตกลงไปแอกแอกแอกเลย
ไปนี่ตายเลยเดี๋ยวพ่อว่ายน้ำไม่เป็นอยู่ด้วย
หนูดำน้ำได้นะ
หนูดำเป็นเลย
ดำเป็นแต่น้ำลึกไม่ได้เลย
สิ้นสุดการหาหอย ภารกิจหาหอยอย่าไปใกล้เลยตก บรรยากาศดีหน่อไม้เยอะแต่ไม่กล้าหา เดี๋ยวเขาจับเอา เรามาเอาแค่หอยอย่างอื่นเราไม่เอา มานี่ลูกมา พอแล้วครับได้ซ้ำนี่ก็อิ่มแล้ว5 คน สำหรับหอยวันนี้ ไปลูกกลับ ไป สวัสดี ปิดจัง
เอ๊ะมาถ่ายตรงนี้กะ
เออถ่ายก่อนไป อย่าไปใกล้น้ำนะ ใช่ไหม
ใช่
<laughs> ปลาเยอะ โอเคไหม
โอเค
สวยงามมาก มันเป็นโดมที่ยาวมาก มีทั้งต้นปาล์ม ต้นเถาวัลย์ เป็นไง ครับ
ก็จะสิ้นสุดทางยังอ่ะ
ยางโน่นเป็น5 กิโลโน่นส่องดูกอหน่อไม้มันเพียบเลย
วู้ดอกไม้เพียบเลยแต่เก็บไม่ได้กลัวเขาจับ
ได้เดี๋ยวงูเหลือมมันกินอนาคตได้ หน่อไม้เพียบเลย
งูจะมาฉกดัก
<laughs> งูฉกดาบ ฝั่งนี้
แล้ว
นี่แหละเขาเรียกกระดูกงูอนาคอนด้า ยกขึ้นสูงๆนั่นแหละก็จับมาตัวมันยาวประมาณ200 เมตรนะ นี่กระดูกมันถึงแค่นี้ ตัวมันจะขนาดไหนดูที่ นี่แหละเขาเรียก กระดูกอนาคอนด้า มันกินกรอบมันจะกรอบยังไงไข่เป็ดชัดๆ
สนามกอล์ฟ
ไหน
จะให้เลือกว่าสนามกอล์ฟเป็ดหรือไง
ไข่เป็ด นั่นไงขาวโป๊ะเลย
มันคือสนามกอล์ฟ
ไข่เป็ดเขากำลังเคลียร์ไข่เป็ดอยู่นะใช่ไหม
สนามกอล์ฟถามเขาไหม
ถามดูสิ มีแต่ไข่เป็ดทั้งนั้นเนี่ยเป็ดไล่ทุ่ง
ไม่ มันคือค่ะ มันคือลูกกอล์ฟ
<laughs> นี่ไข่เป็ดไล่ทุ่งนั่นนะ
ไม่ใช่ มันคือสนามกอล์ฟ
Okay.